ต่อไปนะครับจะสาธิตต่อแบตของพวกตระกูล3ล้อทั้งหลายทั้งแหล่ที่มีกล่องแบตให้อย่างนี้ จะมีด้วยกัน2รูปแบบ ก็คือแบบ3ก้อนคือ20 36หรือ20 48จะต่างกันแค่3กับ4แค่นั้น ตัวนี้ถ้าเป็น36อ่ะจะแถมเส้นอย่างเงี้ยไปให้แค่2เส้น แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น48ที่ลูกค้าเอาไปต่อแบตเองอ่ะเขาจะมีแถมเส้นนี้ต่างหากให้อีกเส้นหนึ่งเป็น3เส้นอย่างนี้ แล้วต่อยังไงมาดูกันครับ ตัวกล่องแบตเนี่ย ไม่ยากครับ เริ่มแรกก็นี่เลย แกะสายนี่ออกจากกล่องแกะที่สายออกจากกล่องนี่ก่อนเลย แยกมาก่อนเลย ทีเนี้ยไอตัวรุ่นเนี้ยหลักๆเลยมันจะมีจุดสังเกตอยู่ด้านในครับว่าจะต่อยังไงให้ มันดีที่สุดจะมีทั้งหมด4ตัว สายออกก่อนเลย แล้วตัวนี้จะมี4ตัวเดี๋ยวแยกไว้ก่อน สังเกตลักษณะกล่องนะครับกล่องมันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมแต่จะมีฝั่งที่เป็นเต้าเสียบเอาไว้เสียบปลั๊กสำหรับมอเตอร์ก็คือจะเป็นฝั่งนี้ ดูนะครับ เนี่ยพอยกขึ้นปุ๊บเนี่ยหลังเต้าเสียบจะมีสายไฟอยู่2เส้นอย่างนี้ สังเกตดีๆนะครับแดงจะยาวกว่าดำเสมอแต่ก็ไม่เสมอไปนะบางทีอาจจะดำยาวกว่าก็ได้แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอคือแดงยาวกว่าเสมอทำไมถ้าถึงถามว่าทำไมเราต้องสังเกตที่แดงยาวกว่าแดงยาวกว่าแปลว่าแดงสามารถมาถึงท้ายกล่องอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราเรียงแบบเราเรียงเข้าไปเลย เห็นไหมเรียงเข้าไปเลย ถ้าเป็น36เขาจะใส่เป็น3ก้อนในลักษณะท่านี้ นี่คือ36 36ต่อยังไง จริงๆเนี่ยพวกนี้ต่อเหมือนกันหมดเลยครับ36เราจะเอาแดงที่กล่องแดงที่ฝาเนี่ยที่ยาว อยู่เส้นสุดท้ายอย่างนี้ ดำเนี่ยจะอยู่เส้นหน้าสุด อยู่ลักษณะท่าประมาณนี้นี่ประมาณท่านี้ นี่คือ36นะ แล้วถามว่าที่เหลือทำยังไง พวกนี้ถ้าเป็นตระกูลกล่อง3ล้อเนี่ย มันจะมีขั้วบอกชัดเจนอันนี้แดงนะอันนี้ดำนะหรือบวกกับลบนะอะไรก็แล้วแต่ เราจะวางในท่านี้ เดี๋ยวผมจะวางผม36เนี่ยผมจะวางท่าให้ดูก่อนแต่ผมจะไม่ต่อให้ดูนะครับ จะวางให้ดูท่านี้ เพราะต่อ36กับต่อ48ไม่ต่างกันเหมือนกันต่างแค่ลักษณะนี่36เราจะใช้แบบแค่3ลูกแล้วต่อในลักษณะท่านี้ นี่ท่า36แล้ว อ่ะทีนี้48ก็แค่เพิ่มแบบเข้าไปอีกลูก ลักษณะนี้ อันนี้ก็เหมือนเดิม แต่เราก็ต่อเป็นท่านี้แทน นี่คือ48อนุกรมทบ โวลต์ไม่ทบแอมป์ นี่ เรามาต่อ48 36กับ48ต่างแค่ไอเนี่ยหนึ่งเส้นแค่นั้น36ก็คือลดแบตเป็นหนึ่งก้อนเส้นนี้ไม่มีเอาดำนู่นมาใส่เอาแดงนู่นมาใส่ นี่คือ36ถ้าเป็น48เราใช้เต็มลูกอย่างนี้ แล้วก็เอาดำมาใส่เอาแดงมาใส่ก็คือ48ที่บอกว่าให้ตอนนี้ยาวกว่าเพราะว่าหนึ่งนี่เราใส่ตัวนี้ใช่ไหมแดงแดงเส้นสุดท้ายนี่ฝั่งนี้ ไขควงหาย พอเราไขเข้าไปปุ๊บ ดำ เส้นนี้ จากฝานะ เส้นนี้ อันเนี้ยมันคนพลาดเยอะ เพราะว่าบางทีเผลอเลอและลืม ดำอยู่ฝั่งนี้เสมอแดงที่เป็นเส้นยาวอยู่ฝั่งนี้เพราะอะไรเพราะเวลาเราปิดฝา มันจะลงตรงนี้ นี่คือเสร็จแล้วต่อ48แค่นี้แล้วก็เอาปลั๊กตัวรถมาเสียบตรงนี้ได้เลย รถก็ติดเลย ครับจบ